โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับเนี่ยครับ นี่คือตัว iPhone นะครับ iPhone SE 1 นะครับ iPhone SE 1 iPhone SE 1 เนี่ยเป็น iPhone รุ่นที่ถือว่าเป็นการปฏิวัติ iPhone รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นมันเล็กมากนะครับ แต่ว่ายัดสเปคสุดๆ ในสมัยนั้นนะครับ สเปคสุดๆ นี้ก็คือไง คือเขาใช้สเปคของตัว 6S นะครับ iPhone 6s ที่เป็น iPhone ที่บอกว่าขายดีมากนะครับ จากก่อนหน้านั้นจอจะเล็กนิดนึงนะครับ จอจะเล็กแล้วก็มันสามารถเขาเรียกว่ามันใช้มือเดียวจับนะ การจับถือเนี่ยก็ใช้มือเดียวนะครับ จับง่ายนะ ก็กลายมาเป็น iPhone ที่มีไซส์ใหญ่ตั้งแต่แล้วก็การปฏิวัติความเล็กขึ้นมาเป็นไซส์ขนาดใหญ่ แล้วก็ฟังก์ชันก็เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ถือเป็นการปฏิวัติ iPhone ในครั้งหนึ่งที่มีความสำคัญ แต่ว่าวันนี้ที่จะมาพูดถึง iPhone SE รุ่นนี้ จะพูดในนัยยะว่ามันออกมาตั้งแต่ประมาณปี 2014 นะครับ ตอนนี้ปี 2023 นะฮะ 10 ปีแล้ว เกือบ 10 ปีแล้วนะครับ แรมมันเชื่อไหม แรมมันแค่1กิกเองอะแรมกิกเดียวนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่มันแค่พันกว่าครับ แต่ว่าความสำคัญของมันก็คือว่ามันถ่ายวิดีโอ 4K พี่น้อง 4K 30 นะครับ 4K 30 ยังถ่ายได้เฉยเลยนะครับ แล้วก็ภาพมันเนี่ยนะครับใช่ไหมผมใช้กล้องตัวนี้ในการถ่ายนะครับ มันไฟล์มันเนี่ยนะครับ ถ้าปรับแก้ด้วยตัวของมันเอง ด้วยแอปของมันเองนะครับ แอปถ่ายแอปภาพของมันเนี่ย ความคมชัดของภาพอะพอเราเอามาขยายนะครับ ขยายดูเนี่ยนะครับ เนื้อไฟล์มันน่ะดีพอๆกับเนื้อไฟล์ Android ราคา 6-7 พันเลยนะครับ ความละเอียดวิดีโอนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ วิดีโอเนี่ย ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราอัดวิดีโอของมัน แต่วิดีโอเนี่ยสักประมาณ 1080p นะครับ ความละเอียด 1080p วิดีโอเนี่ยนะ แล้วแสงพอนะครับ แสงพอนะ จับอย่างเงี้ยนะครับ แพน นั่งรถแพน ถ่าย เนื้อไฟล์ออกมานะครับ ความนิ่ง มันก็ไม่ถึงกับนิ่งมากนะครับ แต่มันก็ยังถ้าจะเทียบกับ โอเค ถ้าเทียบกับ Android ไซส์นี้นะครับ อันนี้เป็นของ Samsung นะครับ อันนี้ของมันครับถ่ายออกมาเนี่ย ถ่ายภาพนิ่ง โอเค ตัวนี้แน่นอนว่ามันมีลูกเล่นเยอะนะครับ แต่ตัวนี้ ถ้าถ่ายเป็นวิดีโอ โอ้โห ไม่ต่างกันเลยครับ ไม่ต่างกันเลย ถ้าความนิ่งของไฟล์วิดีโอ อันเนี้ย กับอันเนี้ย ก็ไม่ต่างกัน นะครับ เนื้อไฟล์ตัวนี้ดูไปนะครับ ถ้าไม่ใช้กันสั่น อันนี้มันจะมีแบบกันสั่นถ้าเปิดกันสั่นแล้วก็ภาพก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันเนี้ยไม่มีการส่งกันสั่นอะไรเลยก็ใช้แบบบ้านๆเลยนะครับ ปรากฏว่า <laughs> ตัวเนี้ย เอากันจริงๆนะครับ ถ้าไม่ได้หมายว่าต้องเอามาปรับแต่งสี ถ้าอยากได้ความเรียวนะครับ อันนี้ ใช้ได้ พอๆกับ เครื่องนี้เลยนะครับ <coughs> มั่นใจได้ไฟล์ไม่เสียแน่นอนนะครับ แต่มันก็จะได้เท่ากับสภาพสมรรถนะมันนะ ถ่ายนะครับ นี่อันนี้มันความจุมันค่อนข้างน้อยนะครับ 32 ฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือว่า ถ้าเราซื้อ เล็กๆแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้ซื้ออุปกรณ์เพิ่ม อุปกรณ์ก็คือที่ผมได้มานะฮะ ตอนนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะฮะ Ugreen นะ ของ Ugreen นะฮะ เดี๋ยวนะ ผมจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ Ugreen นะฮะ Ugreen 500 กว่ากิก ราคามัน 300 กว่าบาท ตอนแรกผมคิดว่า เอ๊ะ มันจะใช้ได้หรือเปล่านะ ปรากฏว่าพอใช้จริงๆ เอ้ย ใช้ได้เว้ย ใช้ได้นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ ตึ๊บ นะครับ ตึ๊บ transfer ข้อมูลสบายๆนะครับ มันจะตีดตีด ตีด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 บอกว่าคุณมีอุปกรณ์เข้ามาเชื่อม อนุญาตให้ ทำอะไรไหมนะครับ มันมีแอปแอปหนึ่งชื่อว่าแอป Cool Disk ครับ COOL DISK นะครับ อันนี้มันจะขึ้นว่าอนุญาตให้ Cool Disk เข้าถึงข้อมูลหรือเปล่านะครับ เราก็อนุญาตให้เข้าถึง พอเข้าถึงปั๊บเราก็สามารถโอนย้ายไฟล์อะไรได้สบายๆนะครับ เพราะฉะนั้น 32 พอ นะครับ ถ้าเป็นไฟล์ภาพ แต่ไฟล์วิดีโอมันจะใช้เวลาค่อนข้าง นานนิดนึงนะครับ ผมไม่แนะนำนะ ผมไม่แนะนำ ถ้าเป็นวิดีโอสั้นๆได้ แต่ถ้าเป็นวิดีโอยาวๆ ผมกลัวไฟล์มันจะมีปัญหานะครับ กลัว ไฟล์มันจะไม่ไหว มันจะไม่รอดนะครับ มัน transfer ไม่ได้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ แต่ว่าของ Ugreen คนก็ใช้กันเยอะนะครับ คนใช้กันเยอะ ถ้าไม่งั้นก็ต้องซื้อของ SanDisk ราคา ถ้า 128 กิกก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ 64 กิกก็ประมาณ 7 ถึง 800 บาท ใน Lazada ใน Shopee นะครับ ก็ลองเข้าไปหาดูนะครับ ผมว่าตัวนี้ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ว่า นิดนึง ถ้าจะเอาไป เดี๋ยวขอถอดก่อน ถ้าจะเอาไปใช้ ถ้าใช้ดูพวกYouTube Facebook ถ้าไม่หมายว่ามันเล็ก โอเคเลยนะครับ ยังได้อยู่ยังไม่มีปัญหา มีเด้งบ้างบางครั้งนะครับ Spotify ได้นะครับ ฟังเพลง แต่ว่าเนื่องจากว่าแบตเตอรี่มันน้อยนะครับ แล้วมันก็อาจจะ มันนานแล้วด้วยนะครับ ตัวระบบมัน อาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ มันก็จะทำให้ข้อมูลที่เราเก็บไว้เนี่ยนะครับ มี มันจะจุข้อมูลได้น้อย บางทีใช้ไปแล้วก็แบตเตอรี่มันก็ลดไวนะครับ เพราะมันเก่าแล้วนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ของผมอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ว่าผมก็ ติดกระเป๋าไป in case นะครับ กรณีที่แบบว่าถ้ามีปัญหาอะไรเราก็สามารถดู ใช้มันแทนได้แก้ขัดได้ ผมชอบความเล็กของมัน ชอบความเล็กของรุ่นนี้มากเลย ถ้าไม่หมายว่ามันตัวเล็กจนเกินไป แล้วแบบ บางทีเรา กลัวมันจะ ไม่โอเคอ่ะ นี่คือมันอยู่ได้ไม่นานมาก แต่ถ้าเกิดว่ากรณีเร่งด่วนเนี่ย ใช้ตัวนี้ซื้อซิมเป็นเครื่องสำรองนี่ perfect มาก perfect มากครับ ตอนนี้ ผมใช้ชาร์จครั้งล่าสุดอยู่ที่ 92% ก็ถือว่าสูงนะ ยังถือว่าสูงนะ ผมได้มาตอนนั้นผมซื้อมาประมาณสัก 4,000 นะครับ นานแล้วอ่ะ ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ <laughs> ตัวซีลมันก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ซีลตรงนี้ผมต้องใช้กาว พวกกาวตาช้างแปะเอานะครับ เพราะมัน กาวเกิลมันไปหมดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ ยังใช้ได้อยู่ สีมันอาจจะนี่นิดนึงนะครับเล่าให้ฟังว่ามันก็ยังโออยู่ ยังใช้ได้นะครับ ยังพอได้อยู่ แก้ขัดได้นะครับ แก้ขัดได้ ตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณพันต้นๆนะครับ ถ้ามีคนเช็คพันประมาณพันต้นๆ ถ้าดูรอบแบตมานะครับ ดูรอบแบตแล้วก็ ดูสภาพเครื่องโดยทั่วไป เอามาไว้เป็นเครื่องสำรองติดกระเป๋าไว้นะครับ แล้วก็หาสาย Lightning ถูกๆมาสักสายหนึ่ง นะครับ ติดกระเป๋าเผื่อว่าวันไหนที่แบตเตอรี่หมดครับ ก็อันนี้ผม นี่คือเคสมันนะครับ ไปซื้อประมาณ 20-30 บาทเองนะครับ ก็ดิ เอา พอเก็บมันไว้ให้มันดูอยู่ในสภาพที่โอเคนะครับ อยาก ไม่กล้าขายเสียดายนะครับ เพราะว่า มันเป็นเครื่องที่ผมรู้สึกว่านี่คือนวัตกรรมนะครับ ถ้าไม่มองเรื่องไซส์มันนี่คือนวัตกรรมนะครับ มันตอบโจทย์ใส่ในกระเป๋าสบาย ไม่มีปัญหา ใส่กระเป๋ากางเกงยีนเยินได้หมดนะครับ ได้ ติดกระเป๋าไป เผื่อไป อยู่ดีไม่คือเกียจถืออะไรไปนะครับ ถ้ามี Line มีแอปพลิเคชัน Line ที่เราสามารถ connect กับเพื่อนได้ แต่ถ้าใช้แอปพลิเคชัน Line เนี่ยแบตมันจะกินไว เพราะว่ามันอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลาถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยผมว่าโอเคเลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าเราใช้เอาเปิดขึ้นมาดูอ้อมีอะไร หรือ อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือว่า อย่างนี้ผม ลองเช็คใน Facebook นะครับ มันก็โอเคนะครับ มันก็ยังไหลลื่นอยู่นะ Facebook ก็ลื่นๆครับ ปกติ นี่ Facebook ลื่นปกติครับ ติดมือดีด้วย สบายๆนะครับ ถ้าผม เนี่ยเห็นว่า ถ้าอินเทอร์เน็ต คือถ้าแชร์สัญญาณ สมมติว่าผมใช้เนี่ยเครื่องนี้ อันนี้เป็นเครื่อง Samsung แล้วตอนนี้เป็นเครื่องสำรองผมนะ ใช้คู่กันครับ อันนี้เล็กๆกับฝ่ามือผมใช่ไหม ผมก็ไม่ได้มือใหญ่อะไรนะครับมือใหญ่ เก็บ ทุกอย่าง ถ่ายภาพมี นะครับ คือพูดง่ายๆถ้าจะใช้อะไรที่เป็นปกติทั่วๆไปเนี่ยมันไม่มีปัญหาครับ ใช้ได้ปกติเลย แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะครับ แก้ขัดได้ แก้ขัดได้ อย่างน้อยที่สุดนะ ถ้าเกิดว่ามีแบตเตอรี่เนาะ เราเข้าป่า เข้าป่าตอนกลางคืนเนี่ย <laughs> ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ มี ครบแทบทุกอย่างนะครับ สัญญาณดี เสียงดี อัดไมค์ดี ครับ เดี๋ยวจะลอง ตรวจสอบวิดีโอถ้าถ่ายแล้วเนี่ย ภาพเพิ่มเป็นยังไง เสียงเป็นยังไง แบบไม่ใช้อะไรเลย ใช้ทุกอย่างของมันหมดเลย มันจะเอาอยู่ไหม มันจะรอดไหม เดี๋ยวก็ค่อยไปดูนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมีไฟล์ insert ไฟล์แทรกเข้าไปด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ